LovelyMung กันอีกแล้วนะครับ นี่นะครับทุกคนชุดใหม่ แค่ชุดนะครับทุกคน คือสวยงามมาก
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลยและทำลายเลย
แล้วกดโดนพร้อมกันไงพ่อเอามาเลย ไปฝั่งตรงข้ามกันเลยใช่ โอ้โหไม่รอด ยิง เห็นไหมน่ะตั้งมาแล้ว
หืม ว่าไง
เฮ้ย
สวย
เฮ้ย Oh my god เพื่อนเจ็บสี่
มันเข้าไม่ได้เห รอเข้าฝั่งยิงล้ม
You may have brawn, but I have brains.
โตรชเมจามาโรคายนะบมนะบมนะบมนะสตัปมา เพื่อนเราขอสไนหน่อยได้ไหมอันนี้
ขอของหน่อย
ตังค์เหลือ400
400ใช่ไหม
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
ไหวโดนเลยไหม
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มันอยู่ข้างล่างมันไม่มาข้างบนกันนะพ่อเอ้ยหนึ่งคิวแบบอิ่มๆฮะ จำบาจำมาบาคารไม่บร เฮ้ย เฮ้ย
Double kill.
มีเลือดเป็นร้อยเลยมั้งน่ะ
รถร่วงมันอยู่ข้างบน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ข้างบนสองตัว มันต้องได้มันต้องได้ ให้มังกร
Double kill.
ไปแมว
เพื่อนไม่รอดคือกดดันมากเลยอะ เพื่อน ร่วมทีม
You may have brawn.
แต่ว่าเก็บสไนไป2ตัวแต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งที่มังกรยิงแล้วมังกรยิงแล้วก็ไม่ตุยอะ
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
คือแบบเลือดเยอะมากเลือดมีเป็นร้อยเลือดมีเป็นพันเลยมั้งน่ะ คือยิงก็ยิงไม่ตุยเย่สักทีเลยเดี๋ยวมังกรซุ่มเองนะพ่อ ถ้าพ่อปล่อยโดนได้แล้วพ่อปล่อยเลยก็ได้นะ
มั่วจังเลยพ่อ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
First blood.
skill cooldown อยู่
พ่อต้องรอดนะ พ่อไม่รอดไม่ได้นะเสียชื่อพ่อมังกรเบิด
skill cooldown อยู่
โอ้ย ควรบอกตัวเองมากกว่า
Double kill.
<laughs> ยิงแต่มังกรจริงๆอ่ะพ่อ
Triple kill.
กระจายเลย
You may have brawn, but I have the brain.
สองห้า
When I want a picture
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย skill ค้นหาและทำลายเลย
First blood.
โอ้ยมังกรไม่รอดอีกแล้วทุกคน <laughs> คือมันไม่มีใครมากับมังกรสักคนไง
โอ้โหโดนก่อนเลย เดี๋ยวมันจะชุบกันแล้ว เพื่อนทำไมไม่ตามวะ
When it finishes my life, in the head from the door.
เข้าไหม
Double kill.
หนีก่อนหนีก่อน มาทำไม
เอา
Triple kill.
ตะเลิดวิ่งตะเลิด
วิ่งตะเลิดไปหน่อยครับ <laughs> คือมังกรก็จะซื้อแต่สไนทุกตาไม่ได้นะ ถ้าไม่สไนมันน่าซื้อจังเลยวะพ่อมอไม่เข้าใจเลยอะ
อย่าไปคิดอะไร
ท่องไว้ตานี้เราต้องชนะ
เพิ่มความเร็วให้ทุกคนแล้ว ขอของหน่อย ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ของหน่อย ขอบคุณนะ
สายเปย์จริงๆว่ะพ่อ พ่อได้ฉายาใหม่ว่าสายเปย์ พ่อกดโดน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ข้างบน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อยู่ข้างล่าง
First blood.
พวกนี้มาจะเอามังกรให้ได้จริงๆเลยอ่ะ ทำไมมังกรไม่รอดอยู่คนเดียวอ่ะ มังกรไม่ได้เล่นเลยอ่ะ พ่อต้องรอดนะ
อื้อหือ เป็นพ่อคนเดียวนะ
เพื่อน
ทำไมเพื่อนไม่บุกวะ มียาก่อน มียาก่อนจ้า มาแล้ว
Triple kill.
สวย
เย้
โอ้โห ตึงว่ะ วิ่งออกหมอกไปเลย
คนนี้ไงที่วิ่งตะเลิดหรือเปล่า ใช่คนที่วิ่งตะเลิดหรือเปล่า
มา
ว้าวแปดอะครับ
แล้ว ตอนนี้ โดนพ่อได้กี่แล้ว
เฮ้ยพ่อไม่ได้สักคิวเลย แต่มังกรมอคิดว่ามังกรเป็นภาระแต่มังกรซ้ำได้ที่3โอ้ อะไรของมังกร
ปึ๊บ
ได้ ไม่ได้
20มั้ง เดี๋ยวพ่อจะเล่นของพ่อเองนะ
มังกรไม่ได้อ่ะ ทำไมไม่ได้อีกแล้วอ่ะ พ่อได้เลย
อุ๊ยไอเทมต้อง66แล้วมั้ง
มังกรได้แค่25มังกรว่าอุ้ยแต่มังกรไม่ได้ชุดนี้ชุดเดียวอ่ะถ้ามังกรไม่ได้มังกรก็จะไม่ได้เลยชุดเนี้ย แต่แม้มังกรไม่เป็นไรสวัสดีครับ